ครับ สวัสดีครับ มาอัปเดตหอยโข่งใต้3อาทิตย์นะครับ อาหารที่เขามักกินนะครับ เป็นพวกแตงกวานะครับ แตงกวา ใบชะยานะครับ กินคล้ายๆกัน กินคือกันกับหอยเชอรี่นะครับ อันนี้ก็เหลือไข่หนึ่งบ่ทันฟักครับ อันนี้ก็มีหอยจูบเป็นบางส่วนครับ อันนี้ปลานกยูงเอาไว้จะกินลูกน้ำนะครับ ยุงหลายๆ เลี้ยงใส่กะละมังแบบง่ายๆครับ เพาะจากไข่นะครับ อาหารที่ชอบครับ แม่นมักคักก็คือบักแตงครับ ก็เสริมอาหารให้อาหารปลาดุกนะครับ ก็ให้บ่ต้องให้หลายครับ น้ำสิเน่าครับ ให้แน่ เทื่อละ 4-5 เม็ดนะครับ เบิ่งถ้ามันเบิดก็ต้องเอา ยังเอาให้เพิ่มนะครับ เดี๋ยวเอาให้หลายน้ำเน่าครับ ครับ ก็อัปเดตส่ำนี้แหละครับ สำหรับหอยโข่งใต้ในกะละมังนะครับเนาะ